อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซด์โค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเปิดปฏิบัติการปลุกยักษ์หลับเมื่อนิวคาสเซิลรอวันอาละวาดลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sports เรียกได้ว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการฟุตบอลเลยทีเดียวครับหลังจากที่กลุ่ม Public Investment Fund นะครับที่มีมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมานพระราชโอรสกษัตริย์องค์ปัจจุบันนะครับแห่งซาอุดิอาระเบียครับที่ทรงดำรงตำแหน่งประธานนะครับเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับอย่างเป็นทางการโดยเป็นการผนึกกำลังกับ PCP Capital Partner นะครับบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนนะครับแล้วก็2พี่น้องรูเบนด้วยครับร่วมทุนเทคโอเวอร์ด้วยมูลค่าราวๆ305 ล้านปอนด์ครับหรือประมาณ 14,000 ล้านบาทครับโดยกลุ่มเจ้าของใหม่ของสลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับว่ากันว่ามีทรัพย์สินถึงประมาณ 13,000 ล้านปอนด์ครับคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ6แสนล้านบาทนะครับประกาศเจตนารมณ์ครับพร้อมเนรมิตนิวคาสเซิลนะครับ renovate ใหม่ให้กลายเป็นทีมระดับแชมป์ครับให้ได้ภายใน 5-10 ปีข้างหน้าครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับว่ากันว่าสลิกาดงนิวคาสเซิลนี่แหละครับที่เป็นยักษ์หลับนะครับเป็นหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่แดนอีสานแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ห่างเหินจากความสำเร็จมานานแสนนานนะครับถึงตอนนี้พวกเขาลืมตาอ้าปากได้แล้วครับภายใต้เม็ดเงินของกลุ่มทุนใหม่นะครับที่ว่ากันว่ารวยเหลือเกินแล้วก็รวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับซึ่งแผนการปลุกยักษ์หลับนะครับของกลุ่มทุนใหม่ของนิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่ามากันอย่างแยบยลเลยครับไม่ใช่รวยอย่างเดียวด้วยนะครับต้องมีสติสตางค์ครับไม่ใช่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับมีหลายสโมสรที่ล้มละลายไปต่อหน้าต่อตาหลายต่อหลายทีมเนี่ยเป็นบทเรียนกันมาเยอะแล้วครับซึ่งปฏิบัติการแรกนะครับของกลุ่มทุนใหม่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็เฉดหัวไมค์แอชลีย์ประธานคนเก่าออกไปไกลๆซะก่อนครับเพราะว่าว่ากันว่า 14 ปีที่นิวคาสเซิลอยู่ภายใต้อาณานิคมของไมค์แอชลีย์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ซึมเศร้าเหงาหงอยเหลือเกินครับของแฟนๆสาลิกาดงครับโดยสาลิกาดงครับเปลี่ยนเจ้าของจากไมค์แอชลีย์เป็น Public Investment Fund นะครับส่งผลให้ไมค์แอชลีย์เนี่ยต้องยุติบทบาทเจ้าของทีมสาลิกาดงตามระเบียบครับโดย 2 สัปดาห์ให้หลังครับภารกิจต่อมาของกลุ่มทุนใหม่ก็เริ่มขึ้นนะครับเมื่อจัดการปลดสตีฟบรูซออกจากตำแหน่งครับท่ามกลางการฉลองของเหล่าสาวกทูนอาร์มี่ครับจนกระทั่งเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ8 พฤศจิกายนครับนิวคาสเซิลก็ประกาศแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ครับเอ็ดดี้ฮาววัย 43 ปีเป็นกุนซือหนุ่มนะครับที่เข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการครับโดยเซ็นสัญญาคุมทีมไปจนถึงปี 2024 นะครับแล้วก็นับเป็นการกลับมาคุมทีมอีกครั้งครับหลังจากที่หยุดรับงานไปราวๆ 2 ปีครับอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าการเข้ามาของกุนซือหนุ่มอย่างเอ็ดดี้ฮาวจะต้องใช้เวลายกเครื่องนะครับปรับจูนระบบใหม่ให้เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่ของเขานะครับตามนโยบายของเจ้าของสโมสรรายใหม่ครับเพราะว่าบรรดาผู้เล่นที่มีอยู่ในมือเอ็ดดี้ฮาวตอนแรกเนี่ยมันระดับมันไม่ถึงนะครับสำหรับสไตล์ฟุตบอลที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องการครับช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบ2ปีใหม่ที่ผ่านมานิวคาสเซิลเนี่ยด้วยความที่ร่ำรวยเหลือเกินครับตกเป็นข่าวกับผู้เล่นระดับชั้นนำมากมายเลยนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งเนย์ม่าร์ครับรวมไปถึงอารอนแรมซี่ฟิลิเป้คูตินโญ่ มิลานสคริเนีย ราตาโร มาติเนสรวมไปถึงดูซานวลาโฮวิชที่ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยครับโดยการเสริมทัพของพวกเขานะครับในช่วงปีใหม่เป็นการเสริมที่แบบเกาถูกที่คันครับเสริมทีละนิดทีละหน่อยครับดึงแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายนะครับด้วยสัญญายืมตัวมาจากแอสตันวิลล่าครับคว้าตัวแดนเบิร์นครับกองหลังร่างยักษ์นะครับมาจากไบรตันด้วยค่าตัว15ล้านยูโรครับทุ่มอีก50ล้านยูโรนะครับเป็นสินสอดให้กับบรูโน่ กิมาไรที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงครับนอกจากนี้นะครับยังไปคว้าตัวคริสวูดครับกองหน้าจอมเวหาจากเบิร์นสลีย์นะครับทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นกับนิวคาสเซิลเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยค่าตัวราวๆ30ล้านยูโรนะครับรายสุดท้ายคือคีแรนทริปเปียร์ครับกองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นแบ็คขวาที่มาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว16ล้านยูโรนะครับใช้เงินไปพอสมควรครับแต่ว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ได้ทันทีเลยครับเหลือเชื่อเหมือนกันครับนิวคาสเซิลที่เรียกได้ว่าเป็นเต็งตกชั้นนะครับในช่วงต้นฤดูกาลแต่พวกเขาเนี่ยจบฤดูกาลด้วยอันดับ11ของตารางนะครับซึ่งผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุดและก็เป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งคว้าตัวเข้ามาก็คือบรูโน่ กิมาไรส์นะครับเขาเองเนี่ยปฏิเสธอาร์เซนอลเพื่อย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลโดยเฉพาะเลยครับกิมาไรส์เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่คุมเกมคุมจังหวะเทคนิคดีครับแรงปะทะยอดเยี่ยมมีความดุดันนะครับและก็บางจังหวะเนี่ยก็เจ้าเล่ห์แถมมีลูกฉลาดแกมโกงด้วยครับบรูโน่ กิมาไรส์เล่นคล้ายๆกับบรูโน่ เฟร์นันเดสของแมนยูเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เขากลายเป็นขวัญใจคนใหม่แห่งไทไซด์ไปแล้วครับฤดูกาลแรกกับนิวคาสเซิลนะครับกิมาไรส์ยิงได้เท่ากับโรเบโต เฟอร์มิโนของลิเวอร์พูลเลยครับยิงประตูได้มากกว่าเฟร็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกนะครับทั้งที่เล่นในตำแหน่งเดียวกันครับแล้วก็ยิงได้น้อยกว่ากราเบรียล เชซุสหัวหอกป้ายแดงของอาร์เซนอลเพียงแค่3ลูกเท่านั้นครับทั้งที่นี่คือลีกใหม่ของบรูโน่ กิมาไรส์นะครับแต่ว่าแทบไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวเลยครับยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับลงเล่น17เกมให้นิวคาสเซิลซัดไป5ประตูบวกกับอีก1แอสซิสต์ครับสำหรับตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับแม้ว่านิวคาสเซิลจะเสริมทัพแบบเงียบๆนะครับเงียบเสียจนโดนค่อนขอดว่าไม่สมกับฐานะทีมที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับแต่ก็ถือว่าพวกเขาเสริมได้อย่างตรงจุดอีกแล้วครับเมื่อได้นิกโป๊ปนะครับผู้รักษาประตูชั้นดีมาจากเบิร์นลีย์ครับแบบไม่มีค่าตัวครับนอกจากนี้ยังคว้าสเวนบอตแมนครับกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์วัย 21 ปีของลีลมาร่วมทีมด้วยราคาราวๆ 40 ล้านยูโรนะครับก็ไม่ได้ถือว่ามากมายครับแม้ว่านิวคาสเซิลจะรวยมหาศาลแล้วนะตอนนี้ครับแต่ช้าก่อนครับอย่างไรก็ตามครับตามกฎ Financial Fair Play นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถนำเงินของเจ้าของทีมมาใช้จ่ายได้โดยตรงนะครับอีกทั้งยังต้องรอไปจนถึงฤดูกาลหน้าครับเพื่อที่จะยื่นเรื่องการได้สปอนเซอร์จากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนดังกล่าวมาเสียก่อนครับซึ่งนั่นทำให้นิวคาสเซิลครับต้องตัดสินใจไปกู้เงินกับทางธนาคารแห่งหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 75 ล้านปอนด์ครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเสริมทัพนักเตะใหม่มาสู่ทีมครับโดยเอาค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแล้วก็รายได้จากการขายตั๋วเข้าชมเนี่ยเป็นเครื่องค้ำประกันครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับแฟนๆนิวคาสเซิลก็ต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับอุดหนุนสินค้าที่ระลึกของสโมสรแล้วก็หารายได้ให้กับสโมสรทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปลดหนี้ที่กู้ธนาคารมา 75 ล้านปอนด์ได้เมื่อไหร่เงินก้อนใหม่ของเจ้าของรายใหม่ที่ว่ากันว่ารวยที่สุดในโลกก็จะหลั่งไหลเข้ามาครับอย่างไรก็ตามครับการเสริมทัพรอบนี้นะครับนอกจากผู้เล่นที่กล่าวไปแล้วนิวคาสเซิลยังตกเป็นข่าวกับผู้เล่นอีกหลายต่อหลายคนนะตอนนี้ก็จะมียูเลนส์ดักเลอร์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันที่อยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกหนึ่งคนครับเรียกได้ว่าเสริมทัพได้อย่างสนุกสนานเหลือเกินครับมีเงินณตอนนี้แม้ว่าจะไปกู้เขามาแต่อย่างน้อยในอนาคตพวกเขาเห็นเงินของตัวเองอยู่รำไรรำไรแล้วก็ลุยตลาดซื้อขายไปเลยแบบไม่ต้องกลัวสำหรับพลพรรคสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ